จับไปสอง รอมันนาน ผู้สั่งมา เอารองเท้า WA Shank นะครับ Avenger ได้แล้วสองคู่นะครับ WA Shank นะครับ การ ดูราคาของแล้วก็ตัวอักษรแล้วการค้นหาแล้วค้นพบ และบอกไว้และการทำงานของแอปพลิเคชันโทรศัพท์และมีการพัฒนาขึ้นระบบให้ดูนะครับ แล้วก็มีจำนวนและอัปเดตเพิ่มระดับของอุปกรณ์ นะครับ ยกตัวอย่าง มีบวก2ขึ้นบวก3นะครับ และรูปแบบแต่ก่อนหน้านะครับ ดีแชมป์นราธร ข้อมูลการประกาศคิว เช่นพระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้า แล้วมีกลางวันและกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือเวลาทำงานก็ 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วเปลี่ยนเวรนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ หลังเที่ยงคืนมีการเช็คอิน ประกอบรูปแบบตัวอย่าง รางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้รหัสนะครับ แล้วใช้ QR code ในไฮไฟว์ แล้วโปะในบัตรนะครับ แล้วก็มีโบนัสสิ้นเดือน โบนัสสิ้นปี กิจกรรมรายวันนะครับ และกิจกรรมรายเดือน แล้วอาทิตย์ และตารางงานนะครับ แล้วต้องบอกเป็นวิดีโอไว้นะครับ แล้วรายปีและปีถัดมาค่าบำรุงรัฐบาลก่อนจะบรรจุนะครับ แล้วการตกลงในการสื่อสารก่อนจะว่าจ้างเข้าทำงานในงานทางรัฐบาล แล้วงานทางข้าราชการ แล้วราชการนะครับ แล้วนับอำเภอ แล้วอุปกรณ์นะครับ และคำอธิบายและรูปแบบตัวอย่างการทำงานของโปรแกรมนะครับ อุปกรณ์ก่อนหน้าคือเครื่องรูดบัตรและตอกบัตร และมีบัตรหนึ่งอันออกมาและเก็บไว้นะครับ ต่อจากนั้นคล้ายการสแกนรหัสต้องบรรจุก่อนนะครับ เป็น QR code นะครับ แล้วก็ QR code ในไลน์นะครับ และก็ข้อมูลลงทะเบียนซิมนะครับ ข้อมูลการลงทะเบียนซิมนะครับ แล้วใบทะเบียนบ้านอยู่ในบัตรประชาชน แล้วลงทะเบียนซิม แล้วอยู่ในประวัติในลายนิ้วมือเป็นประวัติส่วนตัวพิเศษนะครับ จะมีช่องลงลายนิ้วมือ ลงชื่อและเบอร์โทรนะครับ แล้วรอข้อความการยืนยัน แล้วรับบัตรไปก่อน แล้วเอกสารสิ้นเดือนและสิ้นปี และโบนัสสิ้นเดือนจากผู้อำนวยการนะครับ และโบนัสสิ้นปีนะครับ มีบัญชีร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ บัญชีร้องทุกข์ประชาชนนะครับ เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีที่สแกนนะครับ ก่อนหน้านั้นเครื่องตอกบัตรจะได้รูดและเติมกระดาษอยู่หนึ่งกล่องนะครับ และบวกขึ้น 1 ปี พ.ศ. นะครับ ต่อจากนั้นเราจะเป็นระบบออโต้อัตโนมัติขนาดสแกน QR code นะครับ และรูปแบบเช็คอินวันที่และเวลา และเวลาทำงาน 10 12 ชั่วโมงจากการสังเกตในประเทศไทยนะครับ มีเที่ยงคืนแล้วตี 5 และเพลงชาติมา 2 โมงเช้านะครับ แล้ว 6 โมงเย็นนะครับ ต้องเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานสมดุลสมบูรณ์แบบสะดวกต่อการใช้งานเป็นอุปกรณ์ทันสมัยและเป็นอุปกรณ์นับจำนวนวันที่และเวลาการทำงานของคนทางราชการแล้วรัฐบาลนะครับแล้วต้องรับบัตรและก็เอกสารเงินบำรุงประชาชนนะครับแบบที่ธนาคารนะครับ เป็นเงินเดือนคนทางราชการรัฐบาลและงานทางข้าราชการนะครับ ตัวที่ผมเปิดไว้อยู่ที่ 9,000 นะครับและมีเงินสดเป็นเงินเดือนนะครับและใส่ซองนะครับแล้วเข้าประชุมในห้องผู้อำนวยการนะครับ แล้วกิจกรรมในรายเดือนนะครับ และรายปีและปีถัดมานะครับเป็นคำอธิบายนะครับ เพื่อไม่เสียเวลากับทางโรงเรียนนาจะหลวยนะครับเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมของคณะครูนะครับ แบบ4อำเภอต่อ1กองทัพกลางมี 20 21 เกณฑ์พร้อมการฝึก2ปีแล้วเปลี่ยนผัดนะครับ กองทัพกลางบ้านกลาง4อำเภอนะครับ มีฐานเกณฑ์อยู่อำเภอละ400นายนะครับ เตรียมโครงสร้างแล้วก็ โต๊ะหรือเก้าอี้ห้องละ80แล้วก็มีกระดานครึ่งหนึ่งเป็นรูปแบบตัวอย่างของวิดีโอให้ดูนะครับและปูพรมติดแอร์นะครับแล้วกระดานรองนะครับหนังสือต้องซื้อนะครับ มีม.ต้นและม.ปลายต่างกันที่กับประถมนะครับและมีห้องนั่งเรียนแล้วสายสั้นละ80คน ต่อ1ห้องนะครับมี5ห้องต่อ1สายสั้นนะครับครูประจำชั้นในการคำนวณและเผื่อไว้แล้วก็อีก10ท่านนะครับเป็นการฝึกงานและบรรจุออกนอกเขตเทศบาลนะครับ เริ่มต้นที่เงินเดือน แล้วก็โบนัสสิ้นปีนะครับแล้วก็ แบบถ้าไม่ไปตอกบัตรเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตนเองนะครับ ของคณะครูทางโรงเรียนก็มีเวลาเลิกเรียนแล้วมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแต่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปนะครับเป็นคุณครูต่างกับนักเรียนนะครับ เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมที่ต้องเพิ่ม คำอธิบายเข้าไปเมื่อมีความหมายว่ายังไงเป็นการตอบสนองในประโยคคำว่ามีความหมายว่ายังไงต้องเพิ่มคำอธิบายเพื่อไม่ค้างคาอะไรหรือให้เข้าใจมากขึ้นนะครับเป็นคำอธิบาย ไม่เอาผู้อำนวยการกูจะเอาครูพิเศษและใส่ชุดนักเรียน แล้วก็บัตรแล้วเงินเดือนด้วย ผู้อำนวยการเคยเป็นแล้วผู้อำนวยการมึงไปปริ้นธนบัตรต่อไปเลยแบบ3 ขีดแสน3 กิโลล้าน แล้วก็วางไว้ก่อนเป็นกระดาษหอมและเลือกไม้ก่อน ตอนนั้นต้องจ่ายเป็นโบนัสสิ้นปีแล้วลงเน็ตนะครับแล้วก็ตรวจเครื่องแล้วก็ความละเอียดแล้วก็ส่องธนบัตรนะครับที่ออกจากตู้จากทางงานทางรัฐบาลนะครับตอนนั้นผู้อำนวยการต้องทำได้นะครับแล้วสั่งของแบบสกรีนธนบัตรแล้วข้อมูล สตาร์ทธนบัตรนะครับแล้วตัวเลขก็จะขยับแล้วก็ปริมาณแล้วขนาดนะครับอยู่ที่กิโลแล้วก็การผลิตอย่างมั่นคงรายเดือนและรายปีและปีถัดมานะครับในจำนวนที่เป็น ผู้อำนวยการนะครับ และนับเป็นปีนะครับ และทำประจำนะครับ เพื่อไม่ให้ค้างคาอะไร เพื่อไม่ให้ระบบเวทเงินสะดุดนะครับ ผู้อำนวยการนะ โปรดระวังด้วยนะครับ ข้อมูลป้องกันให้ปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วข้อมูลปลุกเสกและเป็นสิ่งประดับกระเป๋า และมีไว้ป้องกันให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่แค่ตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ รวมถึงการทำบุญและการสื่อสารทางศาสนาที่ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วเกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อการลงหนังสือการเรียนนะครับ เป็นรูปแบบตัวอย่าง ต่อจากนั้นมีให้เห็นก่อนเขาถึงจะเชื่อนะครับ และกระดานอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สมุด แล้วก็หนังสือ แล้วแต่คนจะชอบ และแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ตามระเบียบนะครับ มีเงินจริงๆ และเงินเป็นตัวเลข และเงินเข้าบัญชี แล้วก็รายเดือนและรายปี และปีถัดมาถึงจะเป็นคณะคุณครูได้นานนะครับ จากครูพิเศษเป็นมาเฟีย ดีแชมป์ นราธร จำนงค์